เอาละสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผม ช่องนายเปา วันนี้เป็นคลิป Ep3 ของ Minecraft เซอร์ซิก ผมว่า ผมน่าจะยังไม่ต้องใส่ชุดเกราะเพชรหรอกตอนนี้น่าจะยังไม่จำเป็น จริงไหมเพราะว่า เราก็ไม่ได้ออกกดขนาดนี้แบบออกไป เราไม่ออกขนาดเราใส่หมวกทองก็พอละ เปิดครับ เก็บได้ นี่รู้ไหมผมจะมาทำอะไร เราจะมาตามล่าหา ของ จะไป ไม่ที่กดดิ เรียกว่าไอ้เครื่อง คราฟเรา จะไปที่สุดคือเหล็กกับเอเมทิก นี่เราช่วยดูว่าเอเมทิกมันจะใช้อันตรงไหน อันตัวมาจากหัว ไม่นะครับ เดี๋ยวเป็น นี่อันนี้ นี่เราต้องหาแอมเมทิก โอเค แล้วก็จะมาคราฟไอ้เครื่องนี้ นี่อยากได้นี่ โอ้โหจะผิด นี่อยากได้นี่ กุญแจเหรอ กุญแจใช้ทอง กับไขควง ไขควงครับไง เดี๋ยวจบซีรีส์นี้เรารีวิวหมดเลยที่ใช้ อันนี้มันก็ต้องเป็นทอง ใช่มันก็ต้องเป็นทอง กัน หลังจากชุลมุนวุ่นวาย ยังไงทอง เอาเผาด้วยเลยก็ได้ เหล็กเราจะมาคราฟ โอเคแป๊บ เตรียมของแป๊บหนึ่ง โอเคแล้ว เราพกแร่เหล็กไปด้วยเพราะว่า เผื่อใช้ ทางน้ำอีก ทางน้ำนี่ ตรงนี้ไม่มี ลองดูก่อน ว่ากุญแจนั้นใช้กราฟเลย โอ้ มันเลื่อนมากครับ นี่ กูไขเส้นเหล็กอันนี้ เดี๋ยวจะลองเสียสละทองดู ไหนว่าอันนี้ เออนี่ไง เฮ้ย มีอะไรอีกบ้างวะ มีช้อนครับโต๊ะครับ ปืน ไม่ใช่ปืน รถ แต่ว่าจะทำอะไรเราจะมาทำรถในนี้ ของล่องหนหายาก นี่ไง ไขควง ไขควงก็ใช้เหล็ก ของไม่แพงนะเอาจริง นี่สองอันพอดี นี่อันนี้พวกนี้ ไหนว่า อันนี้ทีกับการบุญ อ๋อขาโต๊ะขาโต๊ะ เฮ้ยดูของมีกบจริง Yes ได้มาแล้ว มันจะเป็นของโลกหนเนี่ยเราก็มาตั้งตรงนี้ตรงนี้ดี นี่ชุดแรกเราจะครับ ถามว่าเราอยากได้รถไหน มีรถไฟโมโนเรลปะ อุ้ยไม่มีว่ะเสียใจเสียใจ นี่เราอยากแท็กเตอร์นี้เว้ย ของครับแอบแพงนะ ตรงมือเหรอ เราได้ที่ขับรถมาแล้วเว้ย งงคน ไอ้โครงเหล็กกันนั้นทำไงวะ อยากรู้จริงๆ ไม่ดีทุงอะ โครงเหล็กอันนี้จะใช้เหล็กกับโกง งั้นนึงอะ อะไรวะ ล้อด้วย โครงเหล็กอันนี้ โอ้หนัง โอ้ my god จะคาบได้ไหมล่ะวัวยังไม่เจอเลย โอ้ อุ๊ยอุ๊ยแตงโมเกิดว่ะ เอ้า เพิ่งรู้ว่าถังน้ำอยู่กับตัวเอง เฮ้ยแตงโมเกิดแล้วเว้ย เราจะให้มันเกิดอยู่ตรงนี้ เกิดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าทำไมเรายังไม่ปลูกแยกเพราะว่า ยังไม่ต้องปลูกแยก ให้มันโตเองตามอัธยาศัย ตรงเหรอตรงนี้ก็ตรงนี้ มันไม่โตทับกันหรอก ค่อนข้างจะออกสำรวจตรงไหนมันก็ได้ เนี่ยเราจะเอารถไอ้คันเหลืองๆเนี่ยมาเคลียร์พวกนี้ให้หมดเลยเพราะว่า มันรก แล้วรถไฟมันจะทำงานขับได้วะ ผมจำได้นะหมอดนี้มันมีรถไฟอะ รถไฟโมโนเรลโมโนเรล ไม่เจอจริงเว้ยรถไฟอะ งอไม่มีเหรอ เชื่อได้จัง กูจะลงเหมืองใต้บ้านปะ หรือจะออกหาเหมืองออกหาเหมืองดีกว่าเนาะ ทำเกษตรดีกว่า เราได้ไหมล่ะ โอเค ของดี หรือเราจะปลูกแยกไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวเรามีผลผลิตเยอะกว่านี้ก่อน อุตส่าห์ทำให้น้ำตูแล้ว ปรับทางก่อนมั้ง อันนี้เราจะมีประมาณนี้ ว่างนะว่างใช้ได้เลยเพราะ เราจะเอาไปคราฟเป็นเดี๋ยวไม่ใช่เราไม่ได้เอาไปคราฟเราจะเอาไปทำเป็นพวกของ อันนี้ การอธิบาย อู้อธิบายไม่เก่งอะ โอเคตื่นแล้วอะไป หาถ้ำกัน ไม่ใช่อะไรอยากลงถ้ำเพราะว่าจะเอาเหล็กอะ เหล็กขาดแคลน ไอ้เหี้ยแม่งเหล็กแบบขาดแคลนโคตรๆอ่ะ ไม่ต้องสงสัยอะไรนะว่าทางนี้คือทางอะไร มันเป็นทางที่ผมใช้หลบหนีจากพวก monster เพราะฉะนั้นปล่อยไว้ ไม่ต้องทำอะไรมันหรอก โอ้ my god เอ๊ะแอบรุ่นแอบรุ่นโอ้ my god เราดูแผนที่ได้กว่า ตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเอ้ยเจอเมืองใช่เมืองขุมทรัพย์เราเปล่าวะ ไม่น่าใช่วะ เอ้ยเจอเมืองเจอเมือง <gasps> เล่เหล็กคูณ2เว้ย เราเจอแล้วเว้ย แมว copper เอ้ยเจอแล้วเว้ย แล้วขุดหินเตรียมไว้ EP นี้หาเหล็กยาวๆฮะ เหล็กมันขาดแคลนอะ ได้มา41อันละ ขอขุดฐานไว้หน่อย เปิดตอนไหนทอดหมดจะได้อันนี้เราไม่ได้พกมาจากบ้าน ลืมพกไว้ โอ้ย copper เอา copper copper ไอ้แร่นี้นี่ตรงนี้ดีว่ะ ชึบ ชึบ อันนี้ไงทอดกำลังจะตกใจเลยทอดหายไปไหนหมดวะ เออ เจอทั้งของเลยวะ ดูเหล็กคูณ2ก่อนเรา มันเหล็กกันหมด แบบกูไปเถอะ ฮะ เดี๋ยวว่าลงมาแค่นี้ถึง deepslate แล้วเหรอ โอ้ my god ถึง deepslate แล้วเว้ย เลมอนคูณ2นี่ ใช่ฮะ เดี๋ยว อันนี้ก่อน เราต้องขุดหินไปด้วย เพราะตอนนี้เดี๋ยวไม่มีหินใจอ่านโอเคจะใช้ละ เฮ้ยตรงนั้นก็มี เดมอนเป็นของแท้ว่ะ เดมอนของเกย์ แต่เกย์ก็ดีเด้อ แต่ว่าบ้านผมมีเพชรเยอะแล้วผมต้องการไปทำไม ไม่รู้อะ เห็นเพชรแล้วมันต้องขุดนะ เอ้ย เดินมาหาโอ้โหมันฉลาดมันฉลาด อ่ะ กำลังจะชมเลยว่าฉลาด ชมอยู่เลยว่าฉลาด เอ๊ะแต่ว่า monster ทำไมมันเห็น ลอยระยะไกลเลยวะ แฮกฮะแฮกแฮกแน่ๆพูดไปก่อนเลยคำว่าแฮก เฮ้ย emerald คูณ2โอ้ นี่มากันทั้งตำบลเลยเหรอ แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลย จะโผล่มาก็โผล่มาดีๆเถอะ creeper ครับ โอ้โห ระเบิดได้โหดมาก ตอนนี้เรามีเหล็กอยู่เท่าไหร่ 64 อันเว้ย แต่เรา เป้าหมายจริงๆคืออยากมาหา amethyst กับ เลเวล นึกว่าจะไม่ได้ไฟเยอะอะไรขนาดนั้น ตอนนี้เห็นแล้วล่ะ เอ้ย เอาเนื้อเขาแลกกันหน่อย แล้ว creeper มันระเบิดตูดนี่ตายเลยนะเนี่ย นี่ เหล็กพอละ บ้านขาดแคลนเหล็กเฉย โอ้ย ตัวแบบนี้ต้อง โอ้ย ปากห้าขวดดำเงย จุ๊จุ๊จุ๊ยิงมาไม่โดนหรอกอ้าวจุ๊จุ๊จุ๊ โอ้ยมาเดินมาเลยเว้ย นี่แกไม่แก โดนสะท้อนตาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โหดจังวะ ขุดเหล็ก เราอยากได้เอเมทิกกลับไป สัก8 อันอะเอาไปค้าแบบ นี่เราไม่ได้รู้อะไรแล้วโอ้ เหล็กอยู่ด้านบนก็มีไม่มองค่ะ ลงมาด้านล่างแล้วค่อยมอง อะโจะ เจอแต่แม่แร่มรกตเลยเออกูมีแสงไฟอยู่ เดี๋ยว อะไรกูก็ไม่ได้อุ้ย หวานหมู กีปื้มาไม่หวานแล้วนะ ว่าด่าฟ้า โอ้ยชอบโอ้ยชิมันยิงโดนว่ะ โดนแล้วไง เอ้ยเก่งมาเว้ย ถ้าเรามีเกาะถ้าเราเล่นเกาะเอมโรมาด้วย มันก็ได้ เอ้ย โอเค EP 3คือการหาเหล็กดีๆ โอเคนะฮะ สุดไป คลิปนี้อาจจะไม่มีการตัดเลยก็ได้นะเพราะว่า แทบไม่มีส่วนไหนให้ตัดเลยอะ จริง คือแทบไม่มีส่วนไหนให้ตัดคลิปอะ เอ้ย กว่าอยู่โอเคอะ โอเคที่จริงยังโอ้ นี่แน่ บอดี้ พอดีมันมีเหล็กแห้ง รอตาแล้วรอใจ เฮ้ยพ่อหนุ่ม เขามาได้ทำได้ไง อะไรเด้งวะ โอเคผมมีแล้วก็ พูดสิ รอโอ้เจอแค่สอง แต่ตอนนี้เรามีสองชุดแล้ววะ ตกใจ copper คูณสอง เอากูดูอะไร มึงสอยกูเหรอ มึงสอยกู กูแค้น กูแค้น อ้าวหมด ชิบหายแล้วกู วัด แม่งยิงกระสุนแม่งธนูใส่ แล้วแม่งก็ เดินหนี What the fuck โอเคนะคุณพี่ โอ้ย ตอนช่วงนี้หิวด้วยสิ ลงไปดีกว่าเพื่อได้เจอ เราจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้เยอะที่สุด พอดีเป็นคนชอบนั่งขุด copper บ้านเราก็มีเยอะอยู่นะ ขอเหล็กได้ปะ เฮ้ย มึงทำหมวกกูแตกอยู่ แรงแค้นมันมาจากไหนวะ เออนี่ไงกูเจอละ โอ้โห ดีนะได้ยินเสียงทัน ไม่งั้นละก็ หัวใจคอรอเท่านี้ ก็ไม่มีอันใด ไอ้เหี้ยหมอนมาแค้นอะไรกูวะ โอ้ my god กลับบ้านเลยไหม ไม่ฮะจิตใจเราบอกให้อยู่ต่อ อยู่ต่อไปก็ตายดีป่ะ โอ้ เกือบเดสโมลี่แล้ว โอเคแล้วได้ อ่ะ ตายโง่จังวะ โอเคเรากลับมาบ้านแล้วเย่ เย่ได้เหล็กมาเต็มสุดพิกัดสุดไปเลย พ่อก็มาแล้วลูก พ่อได้เหล็กมาเต็มพิกัดเลย นี่ โอเคไปเข้าไป โอเคแค่นี้ก็ว่าละ น่าจะพอครับได้ละ คุณรู้ไหมแล้วมันขาดอะไร กระจกดำ กระจกธรรมดา นี่ครับรั้ว แล้วก็น่าจะต้องใช้ด้วย ไอแผ่นฟ้าๆครับไงอ๋อเราต้องใช้อ้อยเนาะ เราไม่เอาอ้อย อีแดงนี่ทำไงวะ ไอแผ่นทองอีกเบื่อสายไฟอีก โอ้ my god กักมาก แผ่นเหล็ก ผมเองวะ ไดโม สายไฟ งานนี้ต้องใช้แกะว่ะ แห้งเลย อันนี้ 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 แล้วก็อันนี้ ไอ้เหี้ยว่าถึงก็อยากตายเลย คือโขงบ้าเลยมันใช้แพงขนาดนี้วะ แล้วเราทุกคนต้องใส่ชุดเกราะอะไรดี มีเพชรไม่ใส่เพชรนะ ใส่เหล็กดีกว่า เย่ ครับยากจริงๆเลยเครื่อง สร้างเลยเขาเนี่ย ของเต็มฮะ โอเคมีอะไรทำต่อไหม แอมมาติดกับ แกะกับวัวนี่ ต้องไปหาหลังไม้และถ้าอัดคลิปนี่ยาวเลยนะเนี่ย จริง ว่าต้องยาวเหยียดเหยียดเลย เราขี้ค้านหา อย่างนี้ฮะ งั้นเราก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ เหล็กที่โคตรได้โคตรเยอะ งั้นก็ขอบายแล้วกันบาย ไปละ